ดิฉันนางทับทิมอปมาทะ เป็นอาสาพัฒนาชุมชน มาตั้งแต่ปี 2561 ค่ะ จนถึงปัจจุบัน ดิฉันได้ปฏิบัติตัวตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยการปลูกผักกินที่บ้านค่ะ เช่นใบกะเพราค่ะ แล้วก็ใบโหระพา พริกขี้หนู ตะไคร้ บางกูด ผักชีฝรั่งสะระแหน่ อีกอย่างหนึ่งพัฒนาชุมชนได้แจกเมล็ดพันธุ์พืช ก็เอาไปปลูกเองบ้าง แล้วก็เอาไปแจกเพื่อนบ้าน เพื่อปลูก แล้วก็พอปลูกแล้วมันเหลือจากการกินก็นำไปจำหน่ายขาย แล้วก็แบ่งปันกันในชุมชนนะคะ ที่บ้านมีการแยกขยะค่ะ มีการแยกขยะเปียก ขยะเปียกก็จะไปใส่ถัง แล้วก็มีฝาปิด แล้วก็จะกลายเป็นปุ๋ยให้ต้นไม้ค่ะ แล้วก็ ขยะที่มันมีพิษก็จะแยกออกต่างหาก แล้วขยะที่มันเป็นพลาสติกก็จะแยกเก็บไว้ขายเป็นรายได้อีกส่วนหนึ่งค่ะ กิจวัตรประจำวันที่ทำอยู่เป็นประจำก็คือไปวัดไปทำบุญตามประเพณีทุกวันพระค่ะ แล้วก็ไปออกกำลังกายที่สวนสาธารณะใกล้บ้านตอนเย็นๆค่ะ ผลงานเด่นของดิฉันก็เป็นวิทยากรในการแปรรูปสละลอยแก้ว สืบเนื่องจากพื้นที่ที่ทาง ในหมู่บ้านนะคะมีพื้นที่ที่ปลูกสละเป็นจำนวนมาก และมีอยู่บางช่วงก็ทำให้สินค้าผลสละสดเนี่ยค่ะมันราคาตกต่ำก็มีแนวคิดว่าเอามาทำเป็นสละลอยแก้ว ก็เลยรวมกลุ่มกัน ทุกคนก็สามารถทำได้ แล้วก็สามารถมีอาชีพที่เป็นของตัวเอง มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ก็มีการจำหน่ายตามช่องทางออนไลน์ค่ะ แล้วก็ตามหน่วยงานต่างๆ เช่นศุลกากรจังหวัด แล้วก็พัฒนาชุมชนค่ะ ในการช่วยเหลือสังคมที่ผ่านมาในปีที่แล้วที่ผ่านมาคือน้ำท่วม สูงมากค่ะที่หมู่บ้านมั่นคง ก็มีการไปแจกข้าวสารอาหาร แล้วก็ถุงยางชีพให้กับชาวบ้านในหมู่บ้านนะคะ จากสถานการณ์ระบาดโรคโควิดที่ผ่านมาดิฉันได้ร่วมกับเทศบาล และก็ฝ่ายปกครองของตำบลบางกระจะได้นำอาหาร แมส แอลกอฮอล์ไปแจกสำหรับผู้กักตัวที่อยู่ที่บ้าน ดิฉันได้รับเลือกให้เป็นคณะกรรมการหมู่บ้าน แล้วก็เป็นเหรัญญิกกองทุนหมู่บ้าน แล้วก็เหรัญญิกกองทุนวันละบาท ได้รับเลือกให้เป็นเลขาของกองทุนแม่ของแผ่นดิน แล้วก็เป็นหัวหน้าคณะกรรมการขับเคลื่อนบทบาทสตรี แล้วก็เป็นทีมปฏิบัติการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ดิฉันได้ผ่านมาตรฐานการพัฒนาชุมชนเมื่อปีพ.ศ. 2564 ด้านผู้นำชุมชน และได้รับเลือกให้เป็นแม่ต้นแบบในปีพ.ศ.
2563 ดิฉันได้ลงพื้นที่กับอสม.ร่วมสำรวจข้อมูลจปฐ.ในหมู่บ้านค่ะ ร่วมกับคณะกรรมการหมู่บ้านในการสำรวจข้อมูลกชช2ค ซึ่งเป็นข้อมูลภาพรวมของหมู่บ้าน เช่น พาหนะในหมู่บ้าน แหล่งน้ำ ถนน ไฟฟ้า น้ำประปา เป็นต้น ได้เข้าร่วมประชุมในการจัดทำแผนชุมชน ร่วมกับฝ่ายปกครอง เทศบาล พัฒนาชุมชน และนำปัญหาของชาวบ้านและความต้องการลงบรรจุลงในแผนของชุมชน ดิฉันได้เข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อนำมาใช้ในชีวิตประจำวัน ดิฉันได้ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ดิฉันได้เข้าร่วมทำกิจกรรมของกลุ่มแปรรูปสละลอยแก้ว เพื่อสร้างอาชีพและก็เพิ่มรายได้ให้แก่ครัวเรือน การส่งเสริมเงินทุน ดิฉันได้สนับสนุนให้สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี รวมกลุ่มการทำอาชีพ แปรรูปสละลอยแก้ว และต่อยอดอาชีพจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ไปเดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์ เชิญชวนให้ประชาชนที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งทุกระดับเข้าร่วมกิจกรรมอนุรักษ์ธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมเช่น ปลูกป่าชายเลนที่เสม็ดงามค่ะ ดิฉันได้ลงปฏิบัติงาน กับหน่วยงานพัฒนาชุมชน เทศบาล เพื่อช่วยเหลือครัวเรือนในระบบ TPMAP ด้านมิติรายได้ ตลอดระยะเวลาในการดำรงตำแหน่งผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนของดิฉัน ดิฉันมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างมากที่ได้มีส่วนร่วม เข้ามาพัฒนาหมู่บ้านพานสลุดของดิฉัน